สวัสดีครับ GuichaiGaming ครับ มาพบกันอีกครั้งกับอัปเดตประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนา สองห้าหกสี่ นะครับ ยังไม่มานะครับ Summer Update ยังคงต้องรอกันต่อไปนะครับผม อาทิตย์นี้เน้นไปที่อาชีพ Bounty Hunter หรือการล่าค่าหัวนั่นเอง อ่า Bounty ทุกชนิดทุกแบบจะได้รับ Role Xp คูณสอง Bounty ในรูปแบบของ Free Roam Event จะแจกเงินและ Xp คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้หรือหากคุณเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผม โบนัสประจำสัปดาห์นะครับ Bounty ทุกชนิดทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็น Legendary Bounty Infamous Bounty หรือ Bounty ตามบอร์ดธรรมดา เมื่อทำจบภารกิจจะได้รับ Role Xp คูณสอง นะครับ Bounty ในรูปแบบของ Free Roam Event อ่าก็แจกเงินกับ Xp คูณ หนึ่งจุดห้า เช่น โหมด Manhunt หรือ Day of Reckoning นะครับ สำหรับคนที่มีใบอนุญาตล่าค่าหัวระดับ Prestigious Bounty อ่าจะได้รับ Treasure Map หนึ่ง ใบ และกระสุน High Velocity Rifle หนึ่งร้อย นัด สำหรับคนที่เวลอาชีพ Bounty Hunter ตันเวล สามสิบ แล้วอาทิตย์นี้สามารถแลกค่าประสบการณ์ได้มากกว่าเดิมนะครับ ทุกๆ หนึ่งหมื่น Role Xp จะได้รับ หนึ่ง ทองนะครับ ซึ่งปกติจะได้รับแค่ครึ่งทองนะฮะ ศูนย์จุดห้า วิธีแรกให้กดเข้าไปที่ Escape แล้วก็ไปที่ Progress ไปที่ Awards แล้วก็ไปไปที่ Bounty Hunter Award นะครับ จะอยู่มุมล่างสุดขวามือนะครับผม สำหรับคนที่เพิ่งตัดสินใจซื้ออาชีพ Bounty Hunter ในอาทิตย์นี้จะได้รับมีดปลา ยี่สิบห้า เล่ม กระสุน Split Point ของปืน Repeater ห้าสิบ นัด และก็ราคาของใบอนุญาตขั้น Prestigious Bounty Hunter จะลดราคาด้วยอีก สาม ทองนะครับผม ทุกอย่างที่โดนล็อกแรงไว้นะครับ สามารถซื้อได้โดยจะไม่มีการล็อกแรงนะฮะอาทิตย์นี้ไม่ว่าจะเป็นม้าหรืออาวุธนะครับยกเว้นของอาชีพนะครับ ทุกการแข่ง Free Roam Event ที่เป็นการแข่งขันนะฮะ จะแจก อี เอ็กซ์ พี คูณสองครับผม ของลดราคาประจำสัปดาห์นะครับ โบลาร์ดลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชุด Bounty ระดับ Prestigious Emote และลายรถ Bounty Wagon ครับ ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ Improve Saddle นะฮะ ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ม้าเบรนตัน ลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Double Bandolier ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เสื้อเชิ้ตทั้งชายและหญิง ชุดคอเซ็ตและชุดเดรสต่างๆของตัวละครผู้หญิง ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เสื้อผ้า Limited Time Item เดี๋ยวมีshowcase ให้ท้ายวิดีโอนะครับผม หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนดูนะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผม ผมไลฟ์เกม reddead Online ทุกวันช่วงเวลา หกโมงเย็นที่ช่อง GuichaiGaming ทาง Facebook นะครับ ขอขอบคุณที่รับชมครับ
Woo, you gonna dance or what?